ดังโงะญี่ปุ่นรสชาติยังไงไม่รู้ ขอทำดังโงะไทยแบบบ้านๆก่อนแล้วกันนะ มาเริ่มกันเลย ผสมแป้งข้าวเหนียว หกสิบ กรัม หรือ เก้า ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า ยี่สิบ กรัม หรือ หก ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่า หกสิบ มิลลิลิตร หรือ ห้า ช้อนโต๊ะ สรุปว่าช่วงทำอาหารในช่องหนึ่งพยุหะเนี่ยจะใช้ชื่อว่า หนึ่ง เมนูกับ หนึ่ง พยุหะนะครับ เมนูนี้คุณโมจิเขาเป็นคนคิดแล้วก็เป็นคนทำด้วย คือผมตกลงกันว่าถ้าเป็นของหวานเนี่ยก็จะให้คุณโมจิทำ แต่ถ้าเป็นของคาวเนี่ยผมจะทำเอง นวดแป้งไปเรื่อยๆจนสามารถปั้นเป็นลูกได้ ถ้าเหลวไปก็เติมแป้ง ถ้าแห้งไปก็เติมน้ำนะ เพิ่มความสวยงามสักหน่อย วันนี้ผมจะใช้สีชมพูกับสีเขียวนะ แล้วก็ปั้นปั้นปั้นให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย อย่าใส่สีเยอะล่ะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยเอา นวดให้เนื้อเนียนแล้วก็มาปั้นเป็นลูกกลมๆเลยครับ สูตรนี้จะปั้นได้ทั้งหมด สิบแปด ลูก แบ่งเป็น หก ไม้ ไม้ละ สาม ลูกเลยนะ ถ้าอยากได้สีเยอะกว่านี้ก็แต่งเพิ่มได้ตามใจเลย หรือถ้าอยากได้ปริมาณเยอะกว่านี้ก็คำนวณสูตรตามปริมาณที่อยากได้แล้วก็จัดเลย ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอาแป้งที่เราปั้นไว้ลงไปต้มได้เลย น้ำเนี่ยจะต้องใส่ให้ท่วมแป้งนะ ต้มจนกว่าแป้งจะลอยขึ้นมาแบบนี้เลย ถือว่าใช้ได้แล้ว ตักแป้งที่สุกแล้วไปพักไว้ในน้ำเย็นครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้แป้งหายร้อนและเซ็ตตัว ก็ได้เวลามาเสียบไม้กันแล้ว คือตอนแรกไม่รู้หรอกว่าหน้าตาจะออกมายังไงแล้วรสชาติเนี่ยจะกินได้ไหม แต่พอได้เสียบไม้เท่านั้นแหละดูสิทุกคนมันน่ารักดีนะ ขนมเสร็จแล้วก็มาทำน้ำราดกันต่อ ใส่แป้งข้าวโพดสามส่วนสี่ช้อน น้ำตาลทรายสามช้อน ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำสี่ช้อนครับ ใส่ให้ครบก่อนนะ แล้วค่อยเปิดแก๊ส หลังจากนั้นก็คนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าน้ำราดของเราจะใสแล้วก็เหนียวแบบนี้เลย แล้วก็เอาไปราดบนดังโงะแบบไทยๆของเราได้เลย เสร็จแล้วเป็นไงทุกคน หน้าตาสวยงามไหม แอบกระซิบนิดนึงนะ ถ้าอยากไปทำตาม ตอนนวดแป้งเนี่ยใส่น้ำตาลไปนิดนึง ส่วนซอสเนี่ยรสชาติตามใจได้เลย